มดแดงแล้วมันไม่เท เป็นลิเกลูกทุ่ง กราบป้า กราบลุงละมิตรรัก มดแดงคำนับ และขอเอากราบหนักๆขอบคุณมิตรรัก จริงเนี่ย ไม่ขัดไม่ขาน อันนี้งานไหว้ครูแสดงความกระตัญญู ใหญ่ยิ่ง และไม่โยกโยเย ลิเกชายหญิง ล้วนแต่ เนียบดิ่งคืนนี้ ขอบคุณละลาน ผ่านไปถึงลูกๆถ้ามดแดงอาผิดถูกขอโท
สวัสดีครับ
ษ
ก่อนไปสะเดาะเคราะห์ยัง
แม่การนิกา อนาอย่าได้โกรธ ผิดถูก ขอโทษเนื้อที่ ถ้าผิดถูกขอโทษเนื้อที่ ขอบคุณแม่กลิ่นน้ำปรุงขอบคุณลุงป้า ขอบคุณแม่กลิ่นน้ำปรุงลุงป้า เอาไว้เจอกัน ปีหน้า อีกปี
โชคดีทุกท่านครับ
จ้า ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน
โชคดีโชคดี
ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อายุด้วยกันรายวันมันกับเดียวเดียว
เชิญอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพระ
บายบายบาย
เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว
โชคดีโชคดี
รวมบันเทิงใจละเลืองหายเปลี่ยว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จะแลเลี้ยวสาวใดก็แจ่มใสดีหมดเวลาเข็มนาฬิกาดังโน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จำใจงดนะเสียงเพลงและบรรเลงเสียที
บ๊ายบายบ๊ายบา
หมดเวลาจำแล้วต้องลาน้อง
ย พี่
ทาง ไหว้ครูปีหน้า อีกที ขอเชิญน้อง พี่ มาชมกัน ผิดพลาดไปขอกราบสมาภัยครับผมสาธุสาธุสาธุเลยครูประชาอาจารย์
สวัสดีครับ
นะครับพ่อฤาษีนะครับ108พระองค์
ไปเที่ยวกันไหม
ไปไหม
จะไปก็รีบไป
ไป
หาเกษมชัย เดี๋ยวพอไปกินตับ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 
ขอบคุณน้องขอบคุณแม่เจ ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณคุณพี่สมศักดิ์คุณพี่บุญเรือนนะครับจากผู้เดินทหาร และก็ทีมงานนะครับ
ครับผมลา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 
เกษมชัยโคราช
ลา ลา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 
อุสาวดี ขอ ลา
เลิกเลิกเลิก
ขอบคุณไปยังเสียนัน นะครับขอบคุณไปยังนะครับเฮียเม้ง นะครับท่าข้าวลูกๆหลานๆที่ได้ยินเสียงนี้ถ้าเสียงรบกวนส่วนประสาทต้องขอกราบสมาภัยขอบคุณไปยังพี่รันพี่ต้อยขอบคุณไปยังนะครับ พี่เป้าพี่เล็กนะครับผมแล้วก็ลูกๆหลานๆขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ออสนะครับผู้ใหญ่บุญมีจากมาพับพ่อบ้านหมู่8ขอบพระคุณด้วยความรักและความเคารพขอบคุณนะครับทีมงานนะครับของแม่เล็กเนาะที่มาถ่ายทำวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงผิดพลาดไปต้องขอกราบสมาภัยสาธุสาธุสาธุในบุญบารมีของหลวงพ่อเพชรหลวงปู่เงินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกจงช่วยปกปักรักษาคุ้มภัยขอทุกท่านโชคดีและมีชัยขอบคุณนะครับหลานชายนะครับน้องโจ้นะครับเสียงเพชรนะครับหลานหอมหวนขอบคุณนะครับลูกชายนะครับกระตั้วอเนกลาภและพร้อมกับนะครับน้องแอมดาราลักษณ์นะครับดาวเรืองขอบคุณไปยังพ่อตีขอบคุณนะครับไปยังพี่แมวขอบคุณนะครับหลานชายนะครับของมิตรรักกตัญญูขอบคุณนะครับทีมงานที่จะลืมใช้ไม่ได้ขอบคุณนะครับหลานชายนะครับน้องบีเนาะวันนี้มาช่วยตีตะโคนขอบคุณครับขอบคุณและขอบคุณจุดแรกคือการพบจุดจบคือการจากเมื่อไม่พบก็ต้องมีพลากเมื่อไม่จากก็ต้องมีเจอจากกันวันนี้พบกันในวันหน้าผู้อยู่จะมีชัยผู้ใจจะมีโชคพุทธราโทนะโมทายะราตรีสวัสดีครับ